ในช่วงนี้มีสามราศีที่มีเกณฑ์ร่ำรวยและได้รับโชคลาภก้อนใหญ่จากการเสี่ยงดวงได้แก่ หนึ่ง ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน การงานรุ่งเรืองทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ การค้าขาย หรืออาชีพเสริม การเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวที่ดี สอง ราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย ทั้งในด้านการงานและการเงิน รายได้มาจากหลายทาง ทั้งทางตรงและทางอ้อม สาม ราศีมีน สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ดวงการเงินดีขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสรับทรัพย์จากความขยันและความพยายาม โชคลาภและการเงินมั่นคงมากขึ้น ทั้งสามราศีนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับโชคลาภและความมั่งคั่งในช่วงนี้ อย่างไรก็ตาม ควรใช้วิจารณญาณและความพยายามในการดำเนินชีวิตเพื่อเสริมสร้างความสำเร็จ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องรหัสศาสตร์ของเราด้วยนะคะ